ชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระศุกร์จะโคจร ย้ายเข้าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปจนถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรโดดเด่นแข็งแกร่งและรุนแรงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีมีนนั้นดาวศุกร์อยู่ในมุมโยกหน้าดาวพฤหัสเป็นดาวการงานดาวประจำตัวประจำกายประจำจิตใจ ชาวลัคนาราศีมีนจะเกิดโอกาสเกิดการขยับขยายต่างๆทางการงาน บางท่านจะมีไอเดียในการขยายงานต่อยอดงานพัฒนางานทำให้งานมีคนรู้จักเพิ่มหรือเกิดความมั่นคงอุดมสมบูรณ์บางอย่างเกิดขึ้น นะครับหรือพัฒนาต่อยอด สิ่งต่างๆของตัวเองอะนะครับพัฒนาทักษะบางอย่างเพิ่มขึ้น มีโอกาสมองหาไอเดียใหม่ๆในการสร้างงานสร้างกระบวนการพัฒนาวิธีการทำงานปรับปรุงลำดับขั้นตอนในการทำงานปรับปรุงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนะครับปรับปรุง ทุกอย่างในช่วงนี้นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีถ้ามีไอเดียใหม่ๆในช่วงนี้ไปขยับไปต่อเติมไปสร้างสรรค์ดาวการงานถูกโยกหน้าโดยดาวพระเสาร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับเป็นเกษตราธิบดีคุณจะเนื้อหอมนะครับท่านใดที่ทำงานออกกล้องเป็นราศีมีนท่านใดที่ทำงานอะไรต่างๆที่มีการติดต่อกับผู้คนกับสังคมนะครับก็เกิดสิ่งที่ดีนะครับเป็นช่วงที่คุณจะชักจูงมันน่าแปลกนะคุณจะดึงดูดผู้คนให้เข้าหาคุณจะดึงดูดต้องจิตต้องตาต้องใจผู้อื่นได้ดีเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าตัวกลางตัวแทนยิ่ง ทำงานที่ต้องพบปะผู้คนเนี่ยช่วงนี้ดีมากนะครับนะจะก่อเกิดสิ่งที่ดีกายกลิ่นตัวหรือว่าตัวคุณจะหอมเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นท่วงทีลีลาใช้วาจาให้เป็นประโยชน์นะดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีให้ด้วยนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีมีนยังมีดาวอังคารจะยกเข้าเป็นเกษตรในวันที่ยี่สิบหกด้วย ดาวพุธก็จะเป็นเกษตราธิบดีวันที่ยี่สิบหกเช่นกันนะครับนะดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า อัมพุผลจุงแจ้งสี่สถาน พุธศุกร์ชีววานทรงสร้อย นะครับดวงชะตาดาวพุธอยู่ในจุดที่สี่นะครับนะยังมีดาวศุกร์โยกหน้าด้วยดาวอังคารเป็นเกษตรคือเอาง่ายๆคือดวงชะตาเนี่ย มีโอกาสขยับขยายเติบโตในกลุ่มงานในวงงานหรือว่ามีเครดิตในวงการในวงงานลากชะตาแข็งแกร่งช่วงนี้จะมีโอกาสสร้างชื่อในวงการในวงงานหรือว่าจะโดดเด่นในกลุ่มงานในวงการจะมีโอกาสในเรื่องของเงินก้อนเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าการขยับที่จะทำเงินได้มากขึ้นจะมองเห็นมองหาไอเดียต่างๆจะก่อเกิดเงินทำอะไรต่างๆเป็นเงินเป็นทองนะครับในช่วงนี้ไปสร้างสรรค์โอกาสท่านใดที่ยังแบบโอ้ยแย่ผมจะบอกเลยนะผมดูดวงราศีมีนผมก็ดูเยอะเหมือนกันนะครับ นะท่านใดรักชะตาแข็งแกร่งมีโอกาสหยิบจับเงินนะครับทำเงินได้มากขึ้นทำเงินก้อนได้ยุ่งช่วงนี้ดาวมฤตยูกำลังจะเพิ่มกระเพื่อมเข้าไปบางท่านมีเงินแปลกๆมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาได้เลยนะ ต้องบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีมีนไปสร้างสรรค์กระบวนการต่างๆจะก่อเกิดสิ่งต่างๆจะมีมุมที่ดีในการสร้างสรรค์เงินสร้างสรรค์กระบวนการที่ก่อเงิน ดาวมันจะกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีการมีแผนการทางการเงินที่มากขึ้น มีโอกาสมีการ วางแผนกระบวนการในการใช้เงินนะครับบางท่านที่มีรายได้จากต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดี ท่านใดที่รอเงินก้อนจะได้อะไรเงี้ยท่านใดที่รอการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันทางการเงินจะจะได้นะครับท่านใดที่รอเงินจากคนใกล้ตัวก็จะได้แต่ว่าถ้าไม่ได้รอแปลว่าได้เงินมาได้เงินก้อนจากการสร้างสรรค์กระบวนการต่างๆที่ก่อให้เกิดเงิน นะครับจะเกิดปัจจัยต่างๆที่ดีท่านใดที่มีธุรกิจออนไลน์ธุรกิจโซเชียลธุรกิจไม่มีหน้าร้านธุรกิจ ต่างๆก็ตามนะจะมีโอกาสในการทำเงินมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับนะชาวราศีมีนอาจจะมีช่องทางรับเงินเพิ่มมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางในช่วงนี้นะครับเป็นกระบวนการเป็นช่วงที่มีโอกาสที่ดีแน่นอน นะครับแล้วก็ท่านใดที่รอการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยก็จะเกิดขึ้นนะครับมีความสำเร็จ อาจจะแปลว่าจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถรถจะพังจะได้เอาเข้าศูนย์บ้านจะพังหรือว่า ไฟจะดับไฟจะตกน้ำท่าจะไม่ไหลหรือ อุปกรณ์ในบ้านพังเสียหายนะครับหรือมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติเราญาติแฟนนะครับหรือมีจะมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือเกี่ยวกับญาติหรือว่าญาติเราญาติแฟนมาก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวก็ได้นะครับมีปัญหามีเรื่องจุกจิกใจกับเพื่อนบ้านก็ได้นะครับจะเกิดขึ้นหรือว่าท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ย ในช่วงนี้ ผมจะแนะนำเลยนะช่วงนี้ท่านใดที่รอการเสียเงินก้อนจะแก้ดวงถ้ามีแผนเสียเงินก้อนอยู่แล้วเป็นก้อนๆอ่ะเป็นบ่อยๆเป็นเนืองๆอยู่แล้วแก้ดวงว่าดวงชะตาจะมีรายจ่ายมากขึ้นจะมีเหตุการณ์ต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วจะมีภาระรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้น นะครับท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยถ้ายังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงให้ไปพัฒนาตัวเองไปลองหามุมมองใหม่ ไปพัฒนากระบวนการแรงเหวี่ยงทางด้านปัญญาจะเกิดขึ้นในรอบสิบสองปีไปพัฒนากระบวนการต่างๆเพื่อสร้างสรรค์งานงานไหนที่ทำสิบสองปียังไม่เคยมีดีอะไรเลยช่วงนี้ ไปสร้างสรรค์จากจากนี้เลยนะไปสร้างสรรค์ไปล่อโอกาสจะมีโอกาสที่ดีบางท่านจะได้ลูกค้ารายใหญ่เลยล่ะหรือมีลูกค้ามากขึ้นนะค้าขายนะครับนะไปเพิ่มช่องทางไปหาช่องทางไปหาโอกาสไปฝักใฝ่โอกาสเพราะปัญญาจะเกิดจะก่อเกิดสิ่งที่ดีทางการงานการเงิน ท่านใดที่มีคู่อาจจะมี คู่ของคุณจะติดบ้านมากขึ้นหรือคู่ของคุณจะจ้องจับผิดคุณหรือคู่ของคุณจะเถียงอะไรบางอย่างกับคุณหรือว่าแปลว่าคู่ของคุณเนี่ยจะเจ็บป่วยก็ได้หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาจะทำตัวยุ่งก็ได้นะหรือคู่ของคุณเนี่ยนะเขาจะมีอวัยวะบางส่วนเขาชำรุดทรุดโทรมมันจะดูแลกันให้ดีหน่อยนะครับนะอันนี้ในดวงชะตาเนี่ย มันแปลลักษณะนี้นะครับต้องระวังข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่คุณลองมองไปรอบตัวนะครับจะเห็นวิถีความเป็นไปของชีวิตแต่ละคนนั้นแตกต่างกันบางคนดีบางคนรวยบางคนจนบางคนหล่อบางคนสวย บางคนดวงขึ้นบางคนดวงตกแม้กระทั่งดวงตัวเองนะครับลองมองย้อนไปในอดีตจะมีช่วงที่รู้สึกว่า ชีวิตไม่ค่อยดีนั่นคือคำว่าดวงตกนะครับบางทีก็ชีวิตช่วงนั้นทำไมดีจังนั่นคือดวงขึ้นซึ่งบางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถในบางครั้งมันเกี่ยวข้องกับจังหวะและลีลาของดวงของกรรมของบุญของคุณนะครับบางทีคุณบอกว่าคุณดีแล้วคุณฉลาดแล้วแต่คุณก็แก้มันไม่ได้ในช่วงที่ดวงตก ฉะนั้นแล้วนะครับชีวิตมนุษย์เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ที่ตกลงนะครับเป็นวัฏจักรแห่งธรรมชาตินะครับที่คุณจะห้ามไม่ได้โบราณอาจารย์ในสมัยเก่าการเก่าก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีก็เลยมีวิธีการ ที่จะเสริมดวงชะตาหมายถึงว่าเสริมหมายถึงการที่จะอุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาหมายถึงว่า ถ้าช่วงที่ดวงตก พุทธคุณจะล้อมรอบปกปักชะตาไว้ เวลาดวงขึ้น ก็พุทธคุณจะล้อมรอบ เกื้อกูลอุดหนุนดวงชะตาชูดวงชะตาขึ้นไปให้สูงยิ่งขึ้นไปนี่คือความหมายของการเสริมดวงชะตา นะครับ นะเวลาแบบดวงตกก็จะมีพุทธคุณป้องกันกรรมบรรเทากรรมนะครับปกปักรักษาไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นมากนะครับเพราะว่าคนเราหนีไม่พ้นแห่งกรรมก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งที่มีมาแต่โบราณกาล นี่คือเรียกเขาเรียกว่ายันยันเฉพาะบุคคลยันเสริมดวงชะตานะครับยันเนี่ยเป็นยันเฉพาะบุคคลที่เขียนขึ้นจากดวงคุณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ย มาเขียนมาผูกดูกรรมนะครับหมายถึงว่าดูดวงคือดูวิถีความเป็นไปในชีวิตดูความดวงดาวขณะเกิดว่ามีดาวอะไรบ้างกระจายในท้องฟ้าที่เป็นตัวแทนแห่งบุญและกรรมสมผุดองศาดาวออกมานะครับนะแล้วก็ หาคำนวณหาหลักอินทพาตบาทจันทร์นะครับนะ ออกมาซึ่งเป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงของครูโหรโบราณนะครับที่ท่านใช้ทายอย่างแม่นยำซึ่งเป็นตัวกำหนดครรลองชีวิตดูวาสนาแห่งชีวิตนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเรานำพุทธคุณมาโอบอุ้มดวงชะตาไว้นะครับเวลาเขียนยันเนี่ยก็จะมีสูตรแห่งโบราณนะครับในการเขียนยันแต่ละตัว ซึ่งยันเวลาในการบรรจุยันหรือทำยันเครื่องรางเนี่ยจะต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลที่ดีต่อดวงชะตาเราหมายถึงว่าเป็นฤกษ์ที่สูงกว่าดวงชะตาเป็นฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาและต้องสลบกว่าดวงชะตาดูดาวทั้งหมดเลย นะครับไม่ใช่หาฤกษ์ทั่วไปดูดาวจากดวงเรานะครับบรรจุดวงชะตาเข้าไป ฉะนั้นแล้ว ยันเนี่ยนะครับเป็นยันเฉพาะบุคคลที่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับเป็นยันเฉพาะตัวตน